โอ้โหนี่หามาให้แล้วนะครับที่ดินน้ำล้อมรอบเลยแต่อยู่ไกลกรุงเทพนิดเดียวปั่นจักรยานไปก็น่าจะถึงได้ไม่ไกลมากนะครับนี่เจ้าของใจดีมาอยู่กับเราเดี๋ยวค่อยไปทักทายขอดูก่อนนี่ติดสาธารณะ3ด้านติดคลองน้ำโอ้โหสวยมาก2ด้านแล้วก็ติดถนนหลักๆ2ด้านไปดูกันว่าเป็นไงบ้างตามผมบอยศรีนักราชมาเลยเดี๋ยวกลับกล้องก่อนไป
เราต้องหวัดดีไหม
นี่ให้ดูบรรยากาศก่อนโอ้โห สวยงามมากเห็นอย่างนี้ไม่ได้อยู่ตามแบบว่าถิ่นทุรกันดารนะอยู่ใกล้ๆกรุงเทพเลยนะครับมาเขตติดต่อกรุงเทพแล้วนี่ให้ดูบรรยากาศก่อนนี่ก่อนที่จะไปคุยกับเจ้าของใจดีของเราทั้งสองท่านเดี๋ยวเราดูบรรยากาศก่อนสวัสดีครับแต่เดี๋ยวค่อยคุย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวค่อยคุยนะครับ
<laughs>
<laughs> แกล้งเจ้าของก่อนเดี๋ยวดูบรรยากาศก่อน นี่เห็นรถไหมวิ่งกันเต็มไปหมดป่ะอยากรู้ว่าตรงนี้มันอยู่ที่ไหนอยากจะรู้ซะละถ้าหลายผู้ชมหลายคนก็อยากจะรู้ว่าอยู่ตรงไหนตามผมบอยศรีนาคราชไปเลยเดี๋ยวไปคุยกัน
เอ
ตามมาครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บครับสวัสดีทั้งสองท่านมากเลยนะครับเดี๋ยวถามก่อนที่จะถามชื่อถามนามก่อนที่จะถามว่าที่ตรงนี้มันอยู่แห่งหนตำบลใดกันถามก่อนว่าที่ของเราแปลงนี้น้ำมาล้อมรอบเลยใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ครับผม
เหมือนเกาะเลยนะ
เหมือนเลย
สร้างบ้านอยู่ในเกาะเนี่ยแปลงนี้ใช่ไหมครับ เนี่ยแปลงนี้เลยนะ
ใช่ครับ
เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมถามก่อนว่าแปลงนี้พื้นที่เท่าไหร่ครับเนี่ยครับ
แปลงนี้ครับก็จะมีพื้นที่ทั้งหมด503ตารางวาครับผมหรือ1ไร่1งาน3วาครับ
1 ไร่1 งาน3 ตารางวา
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เป็นโฉนดคุดแดงซะด้วย
ครับ
ใช่ค่ะ
1 ไร่1 งาน3 ตารางวาโฉนดคุดแดงนี่ผมบอกก่อนนะฮะว่าไม่รู้ว่าถูกไหมถ้าเกิดพูดผิดพูดมั่วนี่ทักทานผมได้นะครับ อันนี้คือด้านนี้ก็ติดคลองน้ำ
ใช่ค่ะใช่
ใช่ครับ ตรงนี้ก็ติด
คร่าวๆก่อนฮะคร่าวๆอันนี้แบบคร่าวๆก่อนแล้วน้ำมันจะวนโอ้โหรถวิ่งเต็มเลยมันจะวนรอบที่เราใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ครับ
มาด้านนี้อีกหนึ่งด้าน
ค่ะ
สวยงามมากแล้วที่แปลงนี้ถมแล้วด้วยทีนี้
ใช่ครับเรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยถมมานานแล้วน้ำตอนนี้ไม่ท่วมนอกจากปี54ใช่ไหมฮะ
ปี54ท่วมนิดเดียวอะค่ะแต่ว่าอยู่มานี่ไม่เคยมีน้ำท่วมเลย
แต่ โอเคทีนี้ถามก่อนถามไปเดี๋ยวจะคุยกันมั่วคุยกันยาวคุยกันเป็นน้ำไหลไฟดับจะไม่รู้กันว่าตรงนี้มันอยู่ที่ไหนกันครับ
อยู่ลาดหลุมแก้วค่ะ
ลาดหลุมแก้ว
จังหวัดปทุมธานีตำบลลาดหลุมแก้วอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีแต่ว่าถ้าข้ามไปตรงถนนตรงนั้นนะคะจะเป็นนนทบุรีแหละ
นนทบุรีอำเภออะไรครับ
อำเภอบางบัวทองค่ะ
บางบัวทองอ้าวแสดงว่าเราเป็นลูกครึ่ง
ใช่ค่ะเป็นที่ดินลูกครึ่ง
อ่า นิดๆหน่อยๆครึ่งหน่อย
เกือบ <laughs> ครึ่งหนึ่งอยู่ปทุมลาดหลุมแก้วอีกครึ่งหนึ่งก็คือบางบัวทองนนทบุรี
ครับ ครับ
ค่ะ
เอ๊ะแต่คุยกันมานี่โอ้โหยืดเยื้อละยังไม่รู้จักชื่อจากนามเลยคุณอะไรครับเนี่ยครับ
มนนะคะแล้วก็
แอคครับ
สวัสดีครับคุณมนแล้วก็คุณแอ๊กนะครับ
ค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวจะให้เดินพาชมหน่อย
ได้
ได้เลย
คุย
เลยค่ะ
ครับได้เลยยินดีมากครับ
กันไปทีนี้คุยกันไปเรื่อยๆเนี่ยสุดท้ายเนี่ยที่เรามาทำรีวิวพาเที่ยวเนี่ยถ้าเกิดไม่มีใครซื้อขอได้ไหมแปลงนี้ แบบหน้าด้านๆเลย
มันก็ดีซะด้วยสิอะไรอย่างเงี้ย
จะกระโดดน้ำฆ่าตัวตายเลยมั้งเนี่ยครับ
<laughs>
ไป
เลิก
โอเคอะ
แซวเล่นแซวเล่นแซวเล่น
ไปเลยนะ
โอเคค่ะไปค่ะ
ดูเลยไหมฮะ
ไปเดินดูกันครับไปตรงไหนก่อนดีไปด้านท้ายก่อนดีกว่าไหม
โอเค
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
ได้ครับได้เลยครับ
รบกวนเดินนำไปก่อนเลยครับ
โอเคค่ะ
แปลงนี้1 ไร่ 1 งาน 3 ตารางวา
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะ
ซื้อไปเนี่ยไปทำอะไรครับเนี่ย
โอ้ทำได้หลายอย่างเลยค่ะจะทำเป็นสร้างบ้านก็ได้ถ้าสร้างบ้านนี่ตรงนี้ทำเป็นศาลาได้เลยนะคะเพราะว่าเมื่อกี้มายืนอยู่โอ้โหลมแบบ
โอ้ ใช่
นึกว่าเปิดแอร์ทิ้งไว้หนาวเลย
คือลมมันโชย
<laughs> ใช่มันมีลมโกกตลอดครับมันจะ
อากาศ
ใช่ค่ะใช่
มีลมตลอดเพราะมันด้วยความที่มันติดน้ำด้วยอะเนาะ
ใช
พอเวลามันติดน้ำก็จะมีลมกอกอะไรอย่างเงี้ยครับผม
่
มันไม่ได้มีหาง่ายๆนะครับที่เห็นเนี่ยคืออะไรนะผักบุ้งใช่ไหมฮะ
เออไหนนะคะ
ในน้ำในคลองในผักบุ้ง
อ่า
ผักเขาเรียกว่าผักทั้งหลายแหล่เก็บกินได้อะไรได้ทีเนี้ย
อ่าใช่ค่ะ
ถามก่อนว่าในตรงนี้บรรยากาศเนี่ยจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้รู้ถึงบรรยากาศของคลองตรงนี้เขาเรียกว่าคลองอะไรกันครับเนี่ยฮะ
ตรงนี้เรียกว่าคลองตรงค่ะฝั่งนี้จะเป็นคลองตรง
ทำไมมันตรงมันไม่อ้อมหรือยังไง
ใช่
ใช่ค่ะมันตรงมากเลยลองดูก็ได้
ก็คือตรงยาวเลยฮะ <laughs> ตรงไปเลย
คือ บรรยากาศตรงนี้ชาวเขาเรียกว่าชาวบ้านสมัยเก่าแก่เขาก็เรียกกันชื่อนี้เลยคลองตรง
<laughs> ใช่
อะไรไอ้สายนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตฮะมันมี2เส้นเส้นนู้นล่ะครับ
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นคลองขวางบนครับผมใช่
ใช่ค่ะ
อ๋อคลองขวางบน
ใช่ถูก
แล้วก็คลอง
ใช่
ต้องครับ
ตรง
ใช่ค่ะ
ทีเนี้ยบางคนเนี่ยบอกโอ้โหพูดกันไปพูดกันมาไม่รู้จักพื้นที่ตรงนี้มันอยู่ใกล้กับอะไรบ้างอะครับ
ถ้าเอาใกล้แบบใกล้มากเลยเนาะพวกเราก็ติดพวกแบบห้างด้วย
ใช่ใช่ใช่จะมีห้างอยู่ก็จะมีสองห้างเนาะ
หลักๆอะ
จะมีเซ็นทรัลเวสเกตแล้วก็จะมีโรบินสันราชพฤกษ์
ใช่แค่
กี่
ใช่
สิบ
กิโลอะครับ
โอ้10กว่ากิโลนิดเดียวค่ะแล้วก็ถ้าเดินทางจริงๆอ่ะคือมันมีทางลัด 10 นาทีนิดๆประมาณใช่
อืม สิบนาทีมั้ง 10นาทีนิดๆเองครับ
จากนี่นะครับ
ใช่ค่ะใช่
ใช่ครับ
เดินไปได้ไหม
เดินไปก็ได้อยู่แต่ว่า
โอ้ ถ้าขยันถ้าใจได้ก็เอาฮะ
ถ้า healthy ก็โอเคค่ะ
เดินเช้าถึงเย็น
ใช่ค่ะ <laughs> ไม่ไกลมาก
ไม่ไกลมาก แล้วอย่างเงี้ยครับนอกจากห้างเนี่ยห้างอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย พวกวัดพวกโรงเรียนเนี่ยบางคนเขาอยากจับพิกัดอยากจะดูเอ๊ะว่ามันใกล้บ้านเขาไหมจับพิกัดอะไรดีครับ
อ๋อ จริงๆก็จะมีวัดสามงามตรงเนี้ยค่ะห่างกันแค่1 กิโลนิดเดียวแล้วก็จะมีโรงเรียนสารศาสตร์เนาะ
ใช่ ใช่ครับจะมีสารศาสตร์
บางบัวทอง
เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงขอแซวนิดนึง วัดสามงามนี่เป็นวัดดังประจำจังหวัดปทุมเลยนะ
ใช่ค่ะใช่
ใช่ครับ
1 กิโลฟังไม่ผิดใช่ไหมครับ
ใช่
ครับ
นิดเดียวเองนะ
ใช่ค่ะ
ใช่นิดเดียวเลยฮะ
แล้ว
เหมาะกับสายมู
อืม
สายมู
บูชาของ
สายมูชอบมาแล้วโรงเรียนอะไรนะครับ
สารศาสตร์บางบัวทองค่ะที่อยู่ใกล้
ใช่
กี่กิโลครับเนี่ย
ประมาณสารศาสตร์นี่อยู่ที่4
อันนี้
กิโลครับผม
ใช่
ไอ้โรงเรียนนี้ดังนะ
ใช่ใช่โรงเรียนนี้
ดังค่ะดัง
คนต่างถิ่นนี่เคยได้ยินชื่อเสียงอยู่
ก็คน ถูกต้องครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวพูดถึงพิกัดพูดถึงอะไรเนี่ยรู้เรื่องในระดับหนึ่งแล้วนะครับเดินไปท้ายที่กันครับขออนุญาตนิดนึงเดินไป
โอเค
ครับ
ดูกัน ถามนิดนึงว่าพื้นที่แปลงเนี้ยสวยๆอย่างเงี้ยที่เราล้อมรั้วแล้วอะไรแล้วที่ถมแล้วเนี่ย สวยขนาดนี้มันไม่ได้มีง่ายๆทำไมถึงขายล่ะครับ
อืมจริงๆก็ถ้าให้พูดตรงๆก็คือ
น้ำท่วม
ไม่ใช่ค่ะ <laughs> ตอนแรกเนี่ยที่บ้านค่ะทำธุรกิจอยู่แถวนี้จะ
เพราะอะไรฮะ
อืม
เป็นเหมือนคล้ายๆ vendor ให้กับบริษัทใหญ่ด้านโลจิสติกแต่ทีเนี้ยค่ะมันต้องย้ายฐานแล้วพื้นที่ตัวเนี้ยตอนแรกอ่ะเราจะทำเป็นแบบเหมือนที่จอดรถ
อืม ใช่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 
ใช่แต่พอเราย้ายฐานเนี่ยมันเลยแบบเหมือนเราไม่ได้ทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยเสียดายก็เลยโอเคงั้นเราอาจจะต้องปล่อยออกไปเพราะยังไงเราก็ย้ายไปอยู่ในโซนกรุงเทพแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คำว่าย้ายฐานแปลว่าตรงนี้มันไม่ดีหรือยังไงอะครับ
ไม่ใช่ไม่ดีค่ะคือหมายถึงว่าตรงเนี้ยคือดีแต่ว่าย้ายฐานคือเราขยายตัวใหญ่ขึ้นไปอยู่ในที่ที่
อ๋อ
โซนใน center ของประเทศมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมาะ เหมาะกับการทำธุรกิจเพิ่มขึ้น
ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะใช่ใช่
นี่โอ้โหเดี๋ยวนิดนึงฮะ มีบ้านคนด้วยเหรอ
มีค่ะมีบ้านคนอยู่มีเพื่อนบ้านก็น่ารักค่ะ
แถวนี้
ตรงข้ามบ้านก็น่ารัก
มันเป็นวิถีชีวิตแบบลูกผสมคือกึ่งแบบ
ใช่
บ้านๆลูกทุ่งลูกทุ่งแล้วออกไปนิดนึงก็เป็นสังคมเมืองละเพราะ
ใช่
ใช่
ใช่ใช่
ฉะนั้น มาปลูกบ้านตรงนี้ได้
ครับ
ใช่ค่ะ
นอกจากปลูกบ้านแล้วทำอะไรได้อีกครับเนี่ยฮะ
หอ
จริงๆใช่
ก็หอก็ได้นะ
ทำหอได้เนาะอืมทำ
ใช่ใช่มันมีหอมี
หอ
หอพัก
อพาร์ตเมนต์ได้
จะอยากจะชี้เป้านิดนึงว่าแบบตรงแถวเนี้ยค่ะมันจะเป็นมีโรงงานแต่มันไม่ได้เป็นโรงงานเสียงดังหรืออะไรไม่ดีนะคะคือเป็นโรงงานที่โอเคเลยแล้วก็จะมีคนอยู่จำนวนค่อนข้างเยอะ
ใช่ คนงานอะไรเงี้ยพนักงานครับ
ใช่ เราจะมีหอก็ได้อันเนี้ยคือดีเลยมีคนทำหอนี่คือแบบเคยคุยกับเจ้าของหออะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออื้อหือ
อืม
ปังๆกันทั้งนั้นใช่
เดี๋ยว ขยายความนิดนึงผมเป็นคนเข้าใจคนยากอยู่ <laughs> คำว่าหอนี่คือหอพัก
อ่ะ
หอพักใช่
สร้างตรงนี้ในพื้นที่ของเรานี่ตั้งแต่รถวิ่งเดี๋ยวเราพาเดินดูละเอียดนะฮะมาถึงตรงนี้นี่สุดรถเนี่ยนะก็คือสร้างหอพักไว้ให้คนที่มาทำงานในแถบนี้
ใช่ค่ะใช่
มาเช่ามาพักอาศัยกัน
ใช่ครับ
แถวนี้ส่วนใหญ่จะเป็นโกดังเยอะเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาเนี่ยเข้ามาจากต่างจังหวัดเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเขาก็ไปเช่าอยู่ในตัวเมืองซึ่งค่าเช่าอ่ะบางทีมันก็แพงเนาะ
อืม แรง
ใช่
แล้วบางคนเนี่ยก็ไม่ชอบความวุ่นวายเหนื่อยกับความวุ่นวายในการทำงานมาเยอะแล้วก็อยากมาใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติซึ่งมันไม่ไกลมากก็
แรงด้วยเดี๋ยวนี้
ใช่ค่ะ
เลยพูดง่ายๆเลยว่าเป็นหอพักก็เหมาะสม เอ๊ะ
เป็นโกดังก็ได้ค่ะ
โกดังเอาไว้คนเช่าก็ได้
ใช่ค่ะ
เป็นพวกร้านสะดวกซื้อได้ไหม
ได้
ได้อันนี้ได้เลย
อันนี้คือแบบอันนี้คือ secret เลยนะเนี่ย <laughs> เราไม่บอกใครเลยเพราะเราตอนแรกกะจะแบบ <laughs> จริงๆตรงเนี้ยค่ะถ้าสมมติว่าหาที่อยากทำร้านสะดวกซื้อหรืออะไรอย่างเงี้ยที่ตรงเนี้ยคือเหมาะเลยเพราะว่ามันมีทั้งชุมชนแล้วในชุมชนเนี้ยค่ะมันไม่มีพวกร้านสะดวกซื้อ
ทำอะไรตรงนี้ฮะ
ใช่
แบรนด์ดังๆเลยเนาะยังไม่มีใช่
ยังไม่ได้แบบมาตั้งอะไรขนาดนั้นครับ
หรือถ้าเป็นแบบพวกตลาดก็คือ perfect
ใช่
อืม
ตลาดนัดตลาดอะไรก็ว่ากันไปนะ
ใช่
ใช่
ทีนี้ถามนิดนึงว่าถามแบบไม่เกรงใจเลยนะครับ
perfect
ครับ
เปิดแล้วมีคนซื้อป่ะ
อืแต่เปิดแล้วมีคนซื้อไหมก็ต้องตอบว่า มีอยู่แล้ว
คิดว่ามี
มี
มีค่ะ
เพราะว่า2อย่างเท่าที่เดา1แถวเนี้ยร้านค้าคู่แข่งน้อย
ครับ
ใช่ค่ะใช่
2คนเยอะ
ถูกต้องครับ
ชาวบ้านเยอะรถวิ่งสัญจรกันเยอะสังเกตตอนเราถ่ายทำมานะโอ้โหจะมีรถวิ่งกันเต็มไม่หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันเลยเป็นเครื่องมั่นใจได้ว่าทำอะไรที่คู่แข่งเขาน้อยมันน่าจะไปได้
ใช่ อืม
ใช่
ใช่แล้วก็เหมือนกับเพราะว่าเคยทำบริษัทอยู่แถวนี้เนาะก็จะเห็นความต้องการของคนที่หาพวกร้านสะดวกซื้อเนี้ยเยอะแบบพวกพนักงานในละแวกเนี้ยค่ะคือ หาอะไรอย่างเงี้ยกันเยอะมากแบบโหยสิ่งนี้สุดๆแล้วก็เคยไปแอบแอบถาม
อ่ะ
บางร้านมาที่แบบว่าเขาอาจจะไม่ได้อยู่โซนนี้แต่อยู่ในละแวกคล้ายๆแบบนี้
ใช่
รายได้ก็คือค่อนข้างสูงเหมือนกันถ้าเปิดร้านสะดวกซื้ออะไรเงี้ย
หรืออันนี้ราคายังไม่บอกนะเกือบ10 นาทีแล้วเอาให้ผู้ชมตามมาเรื่อยๆก่อนนะคลิปนี้จะบอกราคาช้านิดนึงทีนี้หรือมาปลูกบ้านทำบ้านสวนน้ำมันมีอยู่ตรงนี้อยู่แล้วเนี่ยนะฮะเรามาขุดบ่อบางคนก็อยากขุดบ่ออยู่ในที่เราเอาปลาหมอคางดำมาเลี้ยง ไม่ได้ใช่ไหม
<laughs>
เดี๋ยว
อันนี้แบบฟรีเลยเนาะ
เรียบร้อย
คือมาอยู่กับธรรมชาติปลูกต้นไม้ให้รอบ
<laughs> ใช่
ปลูกบ้านหลังงามๆตรงเนี้ยมันก็ถือว่าได้หมดแล้วนะครับทีนี้ผมถามก่อนคุยกันมาว่นเวอร์ยืดเยื้ออารัมภบทให้เห็นภาพทั้งหมดแล้วถามตรงๆเลยว่าเราขายเท่าไหร่
เราขายเท่าไหร่คะ
20 ล้านได้ไหม
โอ้โห
โอ้โหถ้าได้ก็โอ
ถูกไหม
ถ้า
เคนะคะ
ได้ไหมอะครับได้ไหมได้จบเลย
เอาสักเท่าไหร่ดีครับ
ถ้าได้ได้ไหม จริงๆตอนแรกอะพื้นที่ผืนเนี้ยค่ะที่บ้านจะให้ขายกันตอนแรกเลยเนี่ยคือ7 ล้านซึ่งเราว่ามันแรงเกินไป
อืม ใช่มันแรงไป
แบบมันแรงไปอะเราก็
บวกกับ อย่าลืม
ใช่
แถวแถวเนี้ยอีกที่เขานี่อีก
อืมอืมใช่
แถวเนี้ยง่ายๆเขาก็ขายกันเยอะ
ใช่ ใช่เราก็เลย
เศรษฐกิจอย่างนี้
ใช่ค่ะเราก็เลยตอนนี้ก็เลยให้อยู่ที่ประมาณ6.5
เอาสักเท่าไหร่ดี
ล้านดีกว่าเนาะ
อืม
6 ล้าน
อืม
5กับ1ไร่1งาน3ตารางวา
ใช่ใช่
ถมแล้วติดคลองน้ำ2คลองติดถนนนี่เนี่ยสาธารณะเนี่ยอย่างกว้างเลยติดทำเลอย่างนี้
ใช่ ใช่ครับ
ใช่
เอาราคานี้แน่นะ
ใช่ค่ะ
แน่นอนฮะ
ไม่เปลี่ยนใจนะครับ
ไม่เปลี่ยนใจ
แล้วค่าโอนล่ะ
ค่าโอนก็จริงๆตอนนี้เราแบบเป็นกำลังคนละครึ่งเนาะอยู่ในช่วงโปรคนละครึ่งแต่ถ้ายังไงก็มาคุยกันก่อน
อืม ใช่
เอาง่ายๆลองมาคุยกันเพราะว่าเราลดราคาให้แล้วเนาะ
ได้ค่ะ ใช
ที่นี้ที่บอกว่ามาคุยกันก่อนนี้โทรมาเบอร์อะไรล่ะครับ
โทรเข้ามาได้เลยค่ะเบอร์มนเองก็คือ093 824 2293ค่ะ
อีกสักรอบสิครับ
093 824 2293ค่ะ
แล้วนัดชมเนี่ยมาได้ทุกวันไหม
ได้ค่ะติดต่อเข้ามาได้ตลอดโทรเข้ามาได้ตลอดเวลา24ชั่วโมงแต่ว่าถ้านอนก็อาจจะไม่ได้รับสาย
พูดเองนะครับว่า24 ชั่วโมง <laughs> คือเอาง่ายๆว่าโทรมากลางวันดีกว่า
ใช่ค่ะ
แล้วก็กลางคืนจะได้
ใช่
ใช่
แวะพักผ่อนกันแล้วก็จะดูวันเสาร์สมมตินะวันศุกร์นัดอะไรกันอย่างนี้ล่วงหน้าซะหน่อยนึง
ใช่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 ค่ะ
เฮ้ยตอนนี้พักอยู่ที่ไหนกันครับ
ถ้าบ้านมนกับแอคเนาะเราก็จะอยู่กันตรงแถวแถวโซนในนนท์นิดนึงอยู่ตรงราชพฤกษ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เอาง่ายๆเหมาะสมที่สุดจะดูพรุ่งนี้วันนี้โทรหาแล้วกัน
ใช่เพราะว่าเรา
ได้ครับได้เลย
พร้อมมาเสมอใช่ไหม
เราพร้อมขาย
ครับผม
<laughs> เดี๋ยวขออนุญาตหมุ
เตรียมตัวฮะ
<laughs>
นตัวนิดนึงให้จะได้ดูธรรมชาตินิดนึงนี่
โอเคค่ะโอเคค่ะ
น้ำมันใสอยู่นะครับเอ๊ะอย่างนี้แล้วหน้าแล้งนี่น้ำมันจะยุบไหมครับ
อาจจะยุบบ้างเล็กน้อยค่ะตามธรรมชาติแต่ว่ามันไม่ได้แห้งเหือดอะไรเงี้ยไปเลยใช่
คนที่ชอบมีที่อย่างนี้เนาะมาแต่งเนาะมาทำจัดสวนกลางคืนเปิดไฟสวยๆไฟส่องพื้นที่
จริงค่ะ อืม
นะแล้วก็ทำน้ำเนี่ยให้โล่งให้ใส
ใช่
ใช่ค่ะ
เลยนะงามเลย
งามมาก
ที่ผมยังเคยคิดเล่นๆเลยว่าถ้าวางตรงนั้นเป็นแบบศาลาหรืออะไรยื่นออกไปอยู่ริมน้ำอย่างเงี้ยก็ work
เอาไว้สังสรรค์เอาไว้นั่ง
ใช่
อืม
เล่นชมวิวกันหรือตรงนี้พูดง่ายๆเลยพูดแบบนึกอะไรได้ก็พูดนะฮะทำร้านอาหารเล็กๆสไตล์แบบ
อืม
อืม
แล้วแต่นะบางคนจะทำสไตล์อีสานบางคนจะทำสไตล์อาหารป่าสไตล์แบบหมูกระทะได้หมด เพราะว่าบรรยากาศมันได้
ใช่ครับใช่
บรรยากาศดี
แล้วที่สำคัญคือมันมีที่จอดรถ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องไปจอดรถไกลที่จอดรถเราเหลือเฟือ
ใช่ครับ
อ่ะ
ชิล
รบกวนทั้งสองท่านพาไปดูบนถนนหน่อยสิครับ
ๆได้เลยค่ะได้
เดี๋ยวเขาจะหาว่าเอ๊ะตกลงเนี่ยมันมีถนนจริงไหมหรือเป็นที่แบบ
โอ้โห
มีแต่น้ำล้อมรอบ เราเดินไปตรงสะพานแดงกันดีกว่า
ได้เลย โอเคได้
ได้เลยครับ
เดี๋ยวตามทั้งสองท่านไปนะครับ
ค่ะ
ที่นี่ผมนานหรือยังครับ
ก็ โอ้ถมก็
โอ้
จริงๆค่ะ
ตั้งแต่ช่วงนี้มั้ง
ไม่ได้นานมากขนาดนั้นนะคะประมาณน่าจะ5 ปีได้ประมาณเนี้ยค่ะห้าหก
เอ๊ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนใจละเป็นคนที่โลเลง่ายะ <laughs> โลเลบ่อยไปทางนี้ดีกว่าครับเลาะไปคลองน้ำแล้วอ้อมไปสะพานแดงดีกว่า
ทางไหนคะ อ๋อโอเคได้ค่ะได้ได้
โอเคได้ได้เลย
เผื่อจะได้ดูมีปลาเปออะไรอย่างเงี้ยดูธรรมชาติไปด้วย แล้วแถวนี้รถวุ่นวายไหม
ก็ไม่ได้วุ่นวายจนแบบอยู่ไม่ได้อะไรเงี้ยเฉยๆทั่วๆไปอะค่ะใช่
ปานกลางไหม พี่มนต์ ประมาณปานกลางผมว่าปาน
แต่มันน้อยกว่าในตัวเมืองหลวงเยอะแยะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะใช่
มีรถสัญจรตลอดเวลา
มีผู้คนพอได้เห็นหน้าค่าตากัน
ใช่
ไม่เงียบเหงาแน่นอน
ไม่เงียบเหงาเกินไปไม่รู้สึกอโลนจนเกินไป
ไม่เงียบเหงา อันนี้นี่เพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามใจดีมากค่ะ
ทำไมถึงรู้ล่ะครับ
อย่างฝนตกเนี้ยเขาก็เดินเอาร่มออกมาให้
อ๋
ใช่
เรา
อ
เพื่อนบ้านเป็นมิตรนะอัน
เอา
<laughs>
นี้
เขาเรียกว่า
เป็นมิตรสุด
มีความเป็นกัลยาณมิตร
ๆ
ใช่
แล้วก็มีน้ำใจ
ใช่ค่ะ
ถูกต้อง
ใช่
สมัยนี้นิมิตหายากครับมีแต่มิจฉาชีพ
เออ
กัลยาณมิตรไม่ค่อยมีกัน เอ๊ะเราถามทั้งสองท่านเป็นความรู้อีกนิดนึงแล้วว่านอกจากปี54เนี่ยโอเคแถวนี้มันน่าจะรอดยากเรื่องน้ำเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ควบคุมยาก
ค่ะ
แล้วปีอื่นเนี่ยน้ำมาล้นจากคลองขึ้นมาไหม
ไม่มีนะคะไม่เคยตั้งแต่อยู่มานี่ยังไม่เคยเห็นแบบท่วมเลยเนาะเรายังไม่เคยเจอไม่เคยมีฝนตกทั่วๆไปแต่ไม่เคยมีเจอแบบว่าโอ้น้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยไม่มี
ไม่มีครับ อืมไม่มีไม่มี ใช่
เมื่อกี้บอกว่าจะทำศาลาตรงไหนนะฮะ
ตรงนี้เลยค่ะตรงนี้
เนี่ย feel ตอนนั้นที่ผมคิดไว้ก็ประมาณแบบเหมือน feel ศาลาตรงนี้ก็ได้ feel แบบไว้แล้วช่วงมันจะมีช่วงนี้ที่คนสมมติว่าทำร้านหมูกระทะเป็น feel camping
เออ
เหมาะเลย
มันก็จะได้แบบบรรยากาศเนาะมันก็จะได้แบบ
เลิศ
เฮ้ย
ตอนคืนอะไร
แคมป์จริงอะเนี่ยแคม
มัน
อย่างเงี้ย
ปิ้งจริง
มีอยู่จุดหนึ่งเนี่ยต้นไม้เนี่ยมาสางข้างล่างให้โล่งข้างบนมีไว้นะเป็นร่มเป็นเงาเนี่ยสวยเลยนะครับ
ใช่ ใช่
ค่ะ
แล้วก็กลางคืนประดับไฟเนาะโอ้โห แต่ทีนี้บางคนเนี่ยเริ่มเห็นภาพละเขาอยากจะรู้ยังไงเว้ยเขาจะไปดูหมอดูกัน
อืม
อืม
ทิศทางมันไปทางไหนกันทิศเหนือทิศใต้
โอ้อันเนี้ยค่ะถ้าสมมติว่าสายทำธุรกิจนี่คือทิศใต้ค่ะ
ครับ
คือเงินเข้ามาทะลักเลยค่ะถ้าฝั่งเนี้ยอันนี้คือหน้าที่ดินเราติดทิศใต้เลยค่ะ
คือถ้าเราติดทิศใต้เนี่ยเดี๋ยวมีคนเอาเงินมาให้เลย
ใช่ใช่
เขาเรียกว่าทิศมงคล
ทิศมงคลสุด
ใช่ฮะ
<laughs> ธนาคารนี่เดี๋ยวเบิกเงินมาให้เราเลย
ๆใช่ค่ะ
เขาเรียกอย่างนี้ฮะทิศใต้เนี่ยเป็นทิศเรียกทรัพย์ ทางทิศใต้ของประเทศไทยเนี่ยเป็นทิศที่ง่ายๆเลยว่ามีความอุดมสมบูรณ์
ใช่ใช่
ความเชื่อของศาสตร์จีนเนี่ย หันหน้าไปแล้วเนี่ยลมจะโชยเข้ามาตลอดเวลา
ใช่ทิศนี้
เงินทองจะไหลมาเทมาตามความเชื่อนะแต่เราก็ต้องทำมาหากินด้วย
ถูกต้องครับ
ถูกต้องค่ะ
คู่กันครับคู่กันนี่
ไม่งั้นเงินก็ใหม่มาถ้าอย่างนั้น
จริง
มีขนส่งด้วยเหรอครับ
มีค่ะส่วนมากแถวนี้ก็จะมีพวกโลจิสติกอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าทำธุรกิจนี้ก็
เหมาะเลย
เหมาะมาก
ก็ได้ ก็ดี
เดี๋ยวเราไปเดินดูบนถนนดีกว่าว่าเป็นไงบ้างนะครับ
เพราะใน work นี้ได้อยู่แล้ว
แล้วอย่างเงี้ยคนมาอยู่แล้วเนี่ยถ้าเกิดไม่สบายเนี่ยสมมุตินะหนีจากเมืองหลวงมาอยู่ตรงเนี้ยกลับมาอยู่กับธรรมชาติเกิดคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมาอยู่เนี่ยคนมีอายุสัก60 70 80เนี้ยไปหาหมอที่ไหนอะครับ
ค่ะ อ๋อตรงแถวนี้ก็จะมีคือเนื่องจากมันติดกับตรงนนทบุรีด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
จะมีโรงพยาบาลเด่นๆก็อย่างเช่นกรุงไทยเวสเทิร์นเวิลด์อย่างเงี้ย
อ่ะ ใช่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 ตรงนั้น
ก็ติดแต่ว่าถ้ารีบร้อนใจร้อนมากอะไรอย่างเงี้ยตรงเข้าไปนิดนึงค่ะจะมีอนามัยลำโพอยู่
แปลว่า
แล้วก็แถวนี้มีร้านขายยาเยอะมากค่ะ
อุบัติเหตุทั่วไปมีดบาดอะไรเงี้ยไปอนามัยได้
ใช่มีเข้าไปแบบไม่ลึกเลยค่ะเข้าไปนิดนึงก็เจอแหละ
ครับผมแสดงว่าเอารู้ละหาหมอหาอะไรนี่ไม่ยากแล้วอย่างเงี้ยคนเฒ่าคนแก่อีกจะไปหาของกินนี่ต้องไปไกลไหมฮะ
ใช่ค่ะ โอ้ไม่ไกลเลยค่ะแถวนี้นี่คือถ้าสมมติว่าออกไปข้างนอกอะค่ะมันจะเป็นติดกับถนนเรียกว่าบางบัวทองสุพรรณบุรีบางบัวทอง340เนาะตรงละแวกนั้นเนี่ยจะมีของกินเยอะมีปั๊มด้วยมีอะไรหลายอย่างเลยค่ะ
กี่กิโลครับจากนี้ไปตรงนู้นเมื่อกี้ที่พูดถึงเนี่ย
แค่2.9ค่ะสองนิดๆประมาณเนี้ยใช่ใช่
ถึงเลยใช่ครับ หรือจะมาจากเส้นกาญจนาก็ได้หมายเลข 9มันมาได้หลายเส้น
ใช่ ค่ะใช่ใช่ค่ะ
คือไปได้ทั่วแหละครับ คือง่ายๆเลยขอให้มีรถเถอะรถอะไรก็เดี๋ยวก็ไปได้หมดเลย
จริงค่ะจริง
โอเคเดี๋ยวไปดูกันนะครับ6.5 ล้านไม่เปลี่ยนใจ
อ๋อแล้วก็
ไม่มีเพิ่มนะไม่มีเพิ่มนะ
อืม
ไม่ใช่ว่ากลับไป7
<laughs>
ล้านกว่าเหมือนเดิมไม่เอานะครับ
แล้วถ้าคนซื้ออยากเพิ่มก็ได้ค่ะก็ให้เลยยินดีสุด
ยินดียินดีครับ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปบนยืนบนสะพานนิดนึงเราจะหันกล้องมามองกันหน่อยนึงนะครับนี่
ๆโอเค ได้ค่ะได้
เดี๋ยวจะขออนุญาตนิดนึงฮะรอผมนิดนึง
ได้
เส้นนี้ครับ ยืนอยู่ตรงนั้นก็ได้ฮะขออนุญาตมองเส้นนี้นิดนึงนี่ถนนหน้าที่เราก็ประมาณสัก60 เมตรนะ
อืม
เอาง่ายๆที่ของเราเนี่ยฮะมันเป็นเหมือนกับจัตุรัสนะครับประมาณ 60 คูณ60คร่าวๆนะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ทีนี้ถามนิดนึงว่าไอ้เส้นข้างหลังเราไปไหนอะ
เส้นข้างหลังตรงเนี้ยค่ะส่วน
นี่นะฮะ
จะเรียกเขาเรียกว่าเหมือนกับถนนใยแมงมุมเนาะถ้าเข้าไปอะค่ะมันจะเป็นเข้าไปลาดหลุมแก้วแต่ว่าถ้าเลี้ยวไปอีกนิดนึงก็กลับเข้ามาอยู่ตรงโซนนนท์
อ่ะมันไปได้ทั่วเลยนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
แสดงว่าง่ายๆเลยคือไม่ตันอ่ะ เส้นทางไม่ตัน
อืม
ไปได้ทั่ว
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วชาวบ้านเยอะเหลือเกินแถวนี้
ใช่ค่ะ
เหมาะกับการเปิดร้านมากร้านขายของชำของสะดวกซื้ออะไรต่างๆอย่างที่เราบอกกัน
สุด
แล้วสมัยนี้ด้วยร้านอาหาร ขอให้อร่อยเถอะคนมี GPS ที่ไหนก็ไป
ถูกต้องครับ
จริงค่ะ
เพราะธรรมชาติเรามาได้เปรียบนะครับ
ใช่
เดินกันมาเรื่อยๆเลยนะครับนี่ที่ตรงนี้ไม่น่างง ยังไงใครงงยังไงก็ทักทายกันมาแล้วกันนะครับ
ได้เลย
สอบถามเพิ่มเติมได้ครับ
คลองตรงนี้เดี๋ยวขอ อะไรนะฮะ
สอบถามเพิ่มเติมได้ถ้าแบบมีข้อสงสัยอะไร
ยินดีครับผม ขอสอบถามนิดนึงคลองอะไรนะเมื่อกี้จำไม่ได้แล้วฮะ
ตรงนี้เรียกว่าคลองขวางบนค่ะ
ครับ
ขวางบน
ใช่
ค่อนข้างจะกว้างขวางเลยนะครับ บรรยากาศเราได้เปรียบเนี่ยอยู่ตรงที่ตรงนี้เพราะว่ามันติดคลองน้ำนี่แล้วดูตรงนี้เนี่ยฮะ
ใช่
ยาวไปเลย
ไปที่ทั่วเลย ทีนี้ไปไหนแล้วครับเนี่ยตรงนี้ฮะ
โซนฝั่งนี้เหรอคะ
ครับ
โซนฝั่งนี้ก็จะเข้าไปในเมืองของฝั่งนนทบุรีค่ะ
มันไปได้ทั่วเหมือนกันมันเป็นใยแมงมุมเป็นตะข่ายเป็นตารางหมากฮอต
ใช่ ใช่ใช่ ใช่
ขับไปไหนก็ได้ไม่มีทางไม่มีคำว่าถนนตัน
ใช่ครับ
ถ้าไปเรื่อยๆน่าจะไปเจอพวกไซน้อยเนาะ
ตรงนี้ใส่น้อยใช่แล้วใช่
ใช่ใช่
มันเชื่อมกัน
แล้วใส่น้อยใช่ครับ
ใช่
ทีนี้สอบถามนิดนึงนี่เนี่ยเริ่มเห็นที่เราแล้วนะครับเอาเรือมาพายได้ไหม
โอ้โหได้อยู่แล้วค่ะอันนี้มีคนมาตกปลาตลอดนะคะตรง
ใช่
ตำรวจไม่จับนะ
เนี้ย ไม่แต่
มันสาธารณะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
โอเคครับนี่
อาจจะมีเห็นเด็กมาตกเอ้ยอะไรเอ้ย
เขาไม่ว่าเนาะ
ว่ายน้ำเล่นใช่
โอเคใช่
นี่ถนนตรงนี้กว้างๆแล้วตรงนี้ไปไหนอะครับ
ฝั่งนี้เหรอคะ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นทางที่ไป ทางวัดอะ
ใช่วัดสามงามค่ะวัด
วัดอะไรนะ
วัดสามงาม
สามงาม
ที่บอกว่าวัดสามงามเนี่ยห่างจากตรงนี้ประมาณกิโลกว่าๆเนี่ยนะ
ใช่ครับ
โอเคใครอยากรู้อยู่ตรงไหนจับพิกัดเอา โอ้โหรถมันเยอะจริงๆนะครับ นี่เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงตรงไหนที่บอกบางบัวทองอะครับ บางบัวทองไปอยู่ตรงไหน
เนี่ยค่ะตรงเนี้ยที่กำลังจะข้ามไปก็บางบัวทองแล้วค่ะ
อ๋อแสดงว่า
ก้าวขาแล้วก็บางบัวทองเลย
เราจะข้ามสู่จังหวัดใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
นี่เรามาบางบัวทองแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง ตามผมมาได้เลยครับ
โอเคค่ะ อ่ะเรากำลังจะข้ามบางบัวทอง
ปึ๊บ
ปึ๊บเย่
เราข้ามจังหวัดละ
บางบัวทอง
บางบัวทอง
คนไม่รู้นึกว่าเราถ่ายทำเขาเรียกว่าทำหนังกันหรือเปล่าดารามาถ่ายหนังกัน <laughs> คนมองกันเยอะเลย เดี๋ยวให้รถไปก่อนครับ นี่ตรงนี้คือบางบัวทองแล้ว เนี่ยป้ายเป้ยเนี่ยติดขายกันเยอะเลยแต่ที่ของเราเนี่ยลองมาดูก่อนไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันเนาะ
ใช่ค่ะ
จุดเด่นของที่ของเราคือง่ายๆคือมันอยู่ติดน้ำอย่างที่บอกแล้วก็ติดถนนแล้วก็ราคาเนี่ยถือว่าเป็นราคาที่ย่อมเยาวมาก มาเดินตามผมมาเลยครับ
โอเคค่ะ
ถือได้มองในที่กันนิดนึง ที่ป้ายเนี่ยอ่านไม่ออกสายตาสั้นนะครับเขาเขียนว่าอะไรที่สะพานนะครับที่สะพาน
สะพานลาดหลุมแก้วหนึ่งค่ะ
ลาดหลุมแก้วหนึ่ง จับพิกัดได้ง่ายๆ เนี่ยหลายคนโอ้โห ดูมาตั้งแต่ต้นคลิปแล้วเมื่อกี้คุณป้าไปเอาปากกามาจดไม่ทันอยากจะจดเบอร์สักรอบหนึ่ง
ได้ค่ะ
เบอร์อะไรนะครับ
0938242293 ค่ะมนนะคะ
โทรมาได้เลยเดี๋ยวทวนนิดนึงนะครับเดินไปเดินมาเดี๋ยวข้อมูลจะรั่วหลุดลืมหมดอีกแล้วพื้นที่ของเราเนี่ยตั้งอยู่ตำบลลาดหลุมแก้วนะครับอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีนะครับพื้นที่1ไร่1งาน3ตารางวาโฉนดคุดแดง ติดคลองน้ำ2ด้านนี่ของ1ด้านตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านข้างตรงนู้นเดี๋ยวเราเดินไปดูอีกนิดนึงนะครับแล้วก็ไฟฟ้ามีประปามีครบหมด
มีค่ะพร้อม
เพื่อนบ้านมีนะครับ
มีค่ะ
ขายในราคาเมื่อก่อนเนี่ย7 ล้านกว่า ตอนนี้ลดแล้ว
6 ล้าน
ได้ครับ
เหลือ 2.5 ล้าน
ห้า 6 ล้านห้
6 ล้านห้า
6 ล้าน
า
5ใช่ไหมครับแม่นึกว่าจะไม่ทักแล้ว
ใจเสียเลย
โอ้โหไวอัพเลยตกใจ
6 ล้าน 5สนใจก็โทรมาดูได้ตลอดนัดได้ตลอดนะครับเรื่องการกินการอยู่ไม่มีปัญหาโรงพยาบาลไม่ไกลมากแล้วก็อยู่ในแหล่งชุมชนนะครับเข้าเมืองหลวงไปห้างสรรพสินค้าก็ไม่กี่กิโล10 กว่านาทีก็ถึงนะครับ
ใช่ ใช่
ก็ถือว่ามาปลูกบ้านได้นะครับมาขายของได้มาทำร้านอาหารได้มาทำ
ถูกต้องครับ
ใช่
หอพักได้ ได้สารพัดนะครับได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวขอส่องตรงนี้นิดหนึ่งส่องท่านผู้ชมนี่ที่มันอ้อมมานะครับ นี่ขโมยขโจรแถวนี้มีไหมครับ
ไม่มีนะคะตั้งแต่อยู่มาหมายถึงว่าตั้งแต่ทำบริษัทแถวๆเนี้ยไม่มีไม่มีค่ะ
ก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรนะก็ปกติหมดครับ
ทุกคนโอเคแบบใจดี happy
เพราะฉะนั้นทำเลมันดีมีชัยไปกว่าครึ่ง
นะ ใช่ค่ะ
วันนี้20 กว่านาทีขอขอบคุณน้องทั้งสองท่านมากขอให้แปลงเนี้ยท่านผู้ชมที่ซื้อไปเนี่ยเนาะไปสร้างฝันสารฝันได้อย่างมีความสุขแล้วก็ขอให้ธุรกิจที่เราจะไปทำอีกหนึ่งแห่งเนี่ยเจริญรุ่งเรืองเยอะๆแล้วกัน
ขอบคุณค่ะ
ขอให้ขายได้ไวๆใครสนใจโทรทักเข้ามาแต่รบกวนมิจฉาชีพไม่ต้องทัก
ขอบคุณมากครับ
คิวเต็มหมดแล้ว
จริงค่ะ
<laughs> โอเคขอบคุณมากครับวันนี้ที่มาสร้างสรรค์ความสุขให้กับท่านผู้ชมด้วยขอบคุณมากเลยคร
ครับยินดีมากครับผัม
บ
ขอบคุณค่
ขอบคุณคร
สวัสัดี
บ
ะ
ครับ